สวัสดีทุกๆคนนะคะ ภาษาอังกฤษที่เราเรียนกันมาถึง Ep นี้นะ ถ้าใครที่ติดตามตั้งแต่เริ่มต้นมานะโบทคิดว่าคุณน่าจะพอแต่งประโยคได้บ้างแล้วนะคะ อย่างน้อยอ่ะคุณรู้จักว่าประธานเป็นใครบ้าง สรรพนามที่ใช้ ใช้ verb to be กับใคร ใช้ verb to have กับใคร ใช้ verb to do กับใคร ใช้ verb เฉยๆกับใครนะคะ คุณเข้าใจพื้นฐานแบบนี้บ้าง คุณก็เริ่มแต่งประโยคได้แล้วนะ ส่วนในเรื่องคำศัพท์นะคะ ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะบนไม่สามารถจะบอกคุณได้ทั้งหมดหรอก คุณก็เรียนรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเอง ไปดูจากช่องอื่นๆนะคะ ที่เขาเป็นครู ที่เขาสอนเก่งๆ ที่เขาบอกคำเอามาประกอบกันด้วยก็ได้นะคะ ก็เรียนหลายๆช่องประกอบกันไป วันนี้นะคะโบจะมาให้คุณดูประโยคที่ใช้ do did does ใช้กับประธานนะคะ นักเรียนของโบทเพิ่งเรียนใหม่เขาถามมานะคะ เนี่ยโบทก็สอนนักเรียนทุกคนเหมือนกันนะคะโบทมีแต่งประโยคข้างล่างอันเนี้ยเอาไปสอนนักเรียนแล้วเรียบร้อยเขาก็เข้าใจนะคะ วันนี้มาทำให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงอะไรนะคะโบทมีข้อมูลเก่าอยู่นะคะโบทจะลบข้อมูลตรงนี้ออก จะเก็บประธานเอาไว้นะคะ ประธานที่ต้องใช้คือส่วนนี้นะคะ เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วคำที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็จะมีตัว verb นะคะ ตัว verb ตัว verb ตรงนี้นี่นะคะก็จะใช้คำว่า want แล้วก็จะมีตัวรายละเอียดว่าทำอะไร want แล้วก็รายละเอียดก็คือ the movie หรือ a movie นะคะ ใช้ a ก็ได้ ใช้ the ก็ได้ article เคยสอนไปแล้วนะคะ ไปดูว่าทำไมถึงใช้ a ทำไมถึงใช้ the ไปดูที่ article ได้นะคะ แค่นี้ก่อนนะ และส่วนอื่นๆนะคะโบทเก็บพวกนี้เอาไว้ก่อน เพราะว่าโบทต้องใช้ตัวหนังสือตัวอักษรนะคะ ข้างบนนี้คือพื้นฐานที่สอนไปแล้วนะคะ ข้างบนนี้ ใส่กรอบให้ คราวนี้นี่มาดูตรงนี้กันนะคะ ประธานที่จะใช้ want แบบนี้ ก็จะมีดูซิตรงไหนจำได้ไหม ก็จะมีข้างบนนี้นะคะ I we you they แล้วก็ชื่อหลายคน เราจะใช้ประธานแบบนี้ ซึ่งไม่มีตัว s นะคะ ไม่มีอะไรเลย I we you they ประธานสองคนขึ้นไปหลายคนก็คือ Tom and Joy นะคะ ใช้ want แล้วประธานที่อยู่ข้างล่างนี่ล่ะ he she it Tim นี่ไง เราจะต้องเติม s เข้าไปนะคะ เติม s ประธานที่เป็นบุรุษที่สามคนเดียวนะคะ Verb ต้องเติม s แบบนี้ ใน present simple tense เราพูดถึง present simple tense นะคะ I want, we want, you want, they want, Tom and Joy want หลายคนนะคะ หรือมีไปอีกก็ want แบบนี้ พอมาเป็นคนเดียวบุรุษที่สาม she wants, he wants, it wants, Tim wants ต้องมี s นะคะ ในปัจจุบันใน present simple tense นะคะ แล้วเราก็จะมี want อะไร want อะไรอ่ะ a movie เอาไว้ที่หลังก่อน want อะไร want want อะไรดี to go ไป want คืออยากไปนะคะ want to go ตรงนี้เนี่ย นี้ใช้ร่วมกันนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลยเราใช้ ตรงนี้เหมือนกันเลย เดะเป๊ะจ้า want to go, want to eat, want to see, want to run เป็น verb ได้หมดเลยนะคะ เป็น verb ได้หมดเลย want to ตรงนี้เป็น verb นะคะทำอะไร want to cook, want to อะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็น verb ตรงนี้ก็เป็น verb มี verb สองตัวใกล้กันแบบนี้ ต้องมี to กั้นกลางไว้นะคะ ต้องมี to กั้นกลางไว้ เราจะไม่ใช้ verb สองตัวเขียนติดกัน want go แบบนี้นะคะ want go, want cook, want eat, I want eat อย่างนี้ไม่ไม่ใช้นะคะ want go, Tim wants go อย่างนี้ก็ไม่ เราต้องมี to คั่นกลางนะคะ เหตุผลอะไร ไม่ต้องไปสนใจ จำไปใช้ จำไปใช้นะคะ want to go, want to see นะคะ ตรงนี้ถ้าเราไม่เอา movie ก่อน ถ้าเราเป็น go, want to go มันต้องมี to อีกตัวหนึ่งตรงนี้ยุ่งมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นป้าโอจะยังไม่ยกตัวอย่างคำว่า go นะโอยกตัวอย่างคำว่า see จะไปดูไปดูอะไร want to see a movie อ่า นี่นะคะ want to see a movie แบบนี้ ถ้า want to go เอาไว้สอนอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันจะต้องมี to อีก มันยาว want to see a movie นะคะ ดูประธานนะ ดูการใช้ประธาน แค่นี้จบหนึ่งประโยค คราวนี้ เปลี่ยนใหม่นะคะในบทเขียนเอาไว้ want to see แล้วก็ถ้าเป็น verb เลย อันที่สองนะ อันที่สองคือเป็น verb เลยนะคะ โอเค คราวนี้เนี่ย เราจะไม่ใช้คำว่า want นะคะ want ตรงนี้คือยังไม่เกิด ตรงนี้ want ข้างบนนี้คือยังไม่เกิดนะคะ เราแค่อยากจะพอใส่กรอบเอาไว้ เขียนไว้ให้ ตรงนี้คือตรงนี้คือยังไม่เกิดนะคะ ยังไม่เกิด ยังไม่เกิดขึ้นอ่ะ คือแค่คิด แค่คิด คือคิด ตรงนี้ยังนะคะ คราวนี้เนี่ย เรามาพูดต่อนะคะ ตรงนี้ทานเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราจะบอกว่าเราดูเราดูหนัง แต่เราไม่ได้บอกเวลาว่าเมื่อไหร่ เราแค่บอกว่าตอนนี้แหละ เร็วๆนี้แหละ เหตุการณ์กำลังปัจจุบันเนี่ยแหละ เราดูหนังนะคะ ตรง want นี่จะกลายเป็น verb verb ที่เราทำคือ see นะคะ ประธานตรงนี้ก็เหมือนเดิมกลุ่มนี้ พอมาเป็นกลุ่มนี้นะคะ ก็เป็น see แต่ต้องเป็น see ที่มี s ค่ะ I want I want ไม่มีแล้ว เพราะตอนนี้เราทำแล้วนะ เป็น see นะคะ เป็น see see อะไร ตรง to see ตรงนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะคะ to see ตรงนี้ก็เอาออกไป ก็จะเป็น I see a หรือ the movie we see a the movie you they see นะคะ และส่วนประธานตรงนี้ก็เป็น she he it Tim sees มี s นะคะ ตรงนี้คือบอกให้รู้ว่าฉันทำแล้ว บอกให้รู้ว่าฉันทำแล้ว ฉันทำตอนเนี้ย ตอนเนี้ย แต่ฉันไม่ได้ระบุเวลาว่าตอนไหน แล้วมันก็ไม่ได้บอกด้วยว่าฉันทำที่จบไปแล้ว ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือในปัจจุบันนะคะ บอกให้รู้ว่าเราทำ คราวนี้มาอีก มาอีก ต่อไป เป็นอดีตอ่ะ เอาเป็นอดีตแล้วกัน จะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ข้างล่างนี้คือ คือเกิด เกิดไปแล้ว คือจบไปแล้วนะคะ จบไปแล้ว แล้วมาบอกให้รู้ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เหมือนกันจ้า ตรงนี้เป็น saw เป็น past tense ไปเลย มันเป็น past tense เป็นช่องที่สองของกริยาที่เราใช้ข้างบน I saw แล้วตรงนี้ทุกสิ่งแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็น past tense จบไปแล้ว ทุกสิ่งทุกประธานใช้กริยาอันเดียวกันแบบนี้นะคะ แล้วต่อไป ว่าจะทำแบบที่ถ้าเราใช้ do did does ในประโยคนะคะ ถ้าเราใช้ do did does ในประโยคจะเป็นยังไงนะคะ I we you they ประธานตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ เราใช้กับ ใช้กับอะไร ใช้กับ do นะคะ do แต่ว่าเราใช้เป็นลักษณะปฏิเสธนะคะ เราก็จะเป็น do not นะคะ แล้วก็ want เหมือนเดิม do not want แบบนี้นะคะ want to see do not want to see อ่ะหรือ the movie ก็ได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนประธานที่ใช้ wants แบบมีเติม s ตัวนี้จะมาหาเป็น does นะคะ not does not นะคะ ประธานบุรุษที่สามคนเดียวนั่นเองนะคะ เราเป็นปฏิเสธเราจะใช้ does not แล้วก็ข้างหลังนี้เหมือนกันนะคะ ข้างหลังนี้เหมือนกับเหมือนกับตัวประธานกลุ่มแรกเลยนะคะ แบบนี้เลย ถ้ามี do มี does ในประโยค เดี๋ยวต่อไปเราจะมี did ด้วย Verb ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องผัน Verb เหมือนเดิมนะคะ ถ้าคุณฟังแล้วคุณงงๆ ก็ไม่เป็นไรนะ ฟังซ้ำๆ ดูไปดู ดูลักษณะว่าเขียนยังไงใช้ยังไง แล้วเอาไปใช้พอนะคะ อันนี้คือ ยังไม่เกิดปฏิเสธ บอกว่าฉันไม่อยากทำ ฉันไม่อยากทำสิ่งนั้นนะอ่ะคราวนี้มาเป็น did บ้าง เป็น did นะคะ เป็น did คือไม่อยากทำปฏิเสธนะคะ เป็น did คือไม่อยากทำปฏิเสธ ปฏิเสธนั้นก็คือ did not นะคะ did not เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ เหมือนกันทั้งหมดนะคะ did not want นี่ did not want to see a movie อันนี้เป็นปฏิเสธในอดีตนะคะ ปฏิเสธที่จบไปแล้วในอดีตนั่นเองนะคะ I did not want we you they ประธานทุกตัวเลยนะคะ ใช้ did not เหมือนกันเลยนะคะ แล้ว verb ก็ไม่ต้องผันไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ แล้วต่อมานะคะ ต่อมา เป็นแบบบอกเล่า แบบบอกเล่า ไม่ใช่ปฏิเสธนะ แบบบอกเล่าที่ อยากทำแหละ ที่อยากทำที่ทำอะนะ ใช้ do did does เราใช้ did does ใช้ do กับ does ในประโยคนะคะ ใช้ do กับ does ในประโยคจะเป็นยังไง ถ้ามี do กับ does ในประโยค ก็จะเหมือนกับปฏิเสธเลยนะคะ do กับ does ในประโยค เหมือนกับปฏิเสธเลย ข้างหลัง verb ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะพดก๊อปตรงนี้มา do not ก็เป็น do เฉยๆ เอา not ออก I do want to see a movie do want ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แล้วก็ does does ก็ลบ not ออก she it him does want to see a movie ตัวนี้มีความหมายเหมือน ตรงนี้เนี่ยคือเกิดขึ้น อันนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นปัจจุบันนะคะ มีความหมายเหมือนกับอันนี้ แต่ความต่างคือถ้าเราเห็น do does ในประโยค กริยาคำที่เป็นกริยาตรงนี้นะคะ ตัวแรกนะ ไม่ใช่ตัวหลัง to นะ ตัวหลัง to เราไม่พูดถึง ตัวแรกที่อยู่ใกล้ๆมันเนี่ย จะไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องผันอะไร แต่ตรงนี้เนี่ยไม่มี do ไม่มี does เราต้องผันกริยาตามประธานนะคะ นั่นคือตัว he she it แล้วก็บุคคลคนเดียวจะต้องเติม s นะ เหมือนกับตัวนี้ นี่ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะใช้เป็น I do see a movie ก็ได้ I do see a movie เอาแบบนี้ แบบอันนี้ ก็จะเป็น I do see want to อ่ะอย่างงี้ I do see a movie เมื่อกี้ I want I want ปนปนไม่ได้ดูตัวภาษาไทยมันผิดข้างหลังนะ I want to เอามาเอาคืนมา อ่ะเอานี้ก่อน I want to see a movie วันนี้คือแค่มีความรู้สึก แค่มีความคิด อ่ะ แค่มีความคิด แต่ถ้าบอกว่า I do หรือ I does see คืออันนี้คือทำแล้วนะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จ หรือไม่ได้พูดระบุแน่นอน see a movie หรือ the movie แบบนี้คือทำนะคะ คือมีการกระทำนะ ถ้าใครมาถามถึง ถ้าใครที่รู้เยอะอ่ะแล้วมันทำมี ing ด้วยอะไรยังไง อันนั้น อันนั้นเอาไว้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าตรงนั้นจะเกี่ยวข้องกับการใช้ verb to be นะคะ อันนี้เอาทีละเรื่องนะ อันนี้พูดถึงว่าถ้ามี do did does ในประโยค verb ไม่ต้องผันอะไรนะคะ verb เหมือนเดิม แต่ถ้าไม่มี do did does ในประโยค Verb ต้องผันนะคะ คือตัวประธานคนเดียวบุรุษที่สามเนี่ย ต้องเติม s ให้เขาหรือ es es เราไม่ได้ยกตัวอย่างมาให้นะ ฟังไว้ฟังไว้นะคะ อันนี้คือเกิดขึ้นถ้า want to ไม่ได้เกิด แค่คิดเฉยๆ อ่ะโพส copy มาให้แล้วกันทำและอีกอันหนึ่งก็คือคำถาม ในประโยคคำถามเราต้องมี do did does นะคะ ในประโยคคำถาม เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ประโยคคำถาม เอาไว้ค่อยเรียนกันครั้งต่อไปสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ เท่านี้ ถ้าคุณฟังแล้วคุณไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ คุณก็ค่อยๆทบทวนนะคะ ดูลักษณะความแตกต่างนะคะ ว่ายังไง ถ้ามีตัว do did does ในประโยค กริยาไม่ผันอะไรนะคะ ถ้าไม่มี do did does ในประโยค กริยาจะผันตามประธาน คือถ้าเป็นบุรุษที่สามต้องมี s หรือ es ให้กับ verb ด้วยนะคะ คือกริยา ถ้าเป็นปฏิเสธก็ไม่ผัน เท่านั้นจบไปแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ ค่อยๆเรียนกันไปนะ